เพื่อนพี่ๆนะครับ จะพามาชม สูตรนะครับ สูตรตู้แบนฟาสนะครับ อันนี้คือสูตรนะครับ คือช่วงตัดไม้นะครับ อันนี้ที่ผมคิดออกมาเนี่ยก็คือ เอาไม้อัดนะครับ ใช้ไม้อัดทำนะครับ อันนี้ไม้อัดหนา3 มิลนะครับ ไม้อัดหนา3 มิล ก็จะตัดตามนี้เลยนะครับ อันนี้จะเป็น ด้านบนกับด้านล่างนะครับ 12 เซนคูณ 11 เซนนะครับ 2 แผ่น อันนี้ห้องดอก ด้านปิดหน้านะครับ นี่ก็คือตัวนี้นะครับ ตัวนี้ ก็จะอยู่ประมาณ 8.5 เซนนะครับ คูณ 8.5 เซน 2 แผ่น ส่วนด้านข้างนะครับ ด้านข้างซ้ายกับขวา นี่ครับ ด้านข้างเนี่ย นี่ สองข้างนะครับ ก็จะเป็น 9.1 เซนนะครับ คูณ 11 เซน 2 แผ่นนะครับ ส่วนด้านหลังนะครับ ด้านหลังก็จะคือด้านนี้ ด้านหลังมันก็จะอยู่ประมาณ 12 เซนนะครับ คูณ 8.5 เซนนะครับ 1 แผ่น ส่วนลิ้นนะครับ ลิ้นด้านใน นี่นะครับ มันก็จะอยู่ประมาณ 9.5 เซนนะครับ คูณ 8.5 เซนนะครับ 1 แผ่น ส่วนช่วง ระยะที่เป็นลิ้นลมนะครับ ลิ้นลมจากนี่มานี่นะครับ ห่างจากด้านหลังประมาณ2 เซนนะครับ 2 เซนเผื่อไว้2 เซน ดอกลำโพงเรามัน3 นิ้วนะครับ แต่อันนี้มันเป็นกล่อง นี่กล่องมันก็เลยหนานะครับ กล่องมันหนาเยอะอยู่ อันนี้กล่อง หนาประมาณ6 มิลนะครับ กล่อง แต่ว่าอย่าใช้ไม้ทำนะครับ ไม้อัด นี่ครับ หนาไม้อัด3 มิล ก็จะประมาณนี้นะครับ ถ้าใครจะทำตามนะครับ ประมาณนี้เลย ส่วนใครจะไปทำเล่นๆ คิดออกมาแล้วนะครับ เดี๋ยวถ้ามันผิดพลาดประการใดก็ เดี๋ยวจะบอกอีกทีหนึ่งนะครับ ส่วนใครจะทำตามก็ตัดตามนี้เลย มันจะมีอยู่กี่แผ่น 2 4 6 8 แผ่น ตัดไม้ประมาณ8แผ่นครับ ก็จะประมาณนี้ ฝากกดติดตามด้วยนะครับ จะทำให้ดูเรื่อยๆ สวัสดีครับ